เรื่องของสุขภาพกันบ้างเคยไหมเวลาที่เราจามแบบฮัดชิวแล้วมีคนทักว่าอุ๊ยมีคนคิดถึงหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
เออมันต้องมีบ้างใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราจามบ่อยๆบางทีอาจจะไม่ใช่เพราะคนคิดถึงแล้ว
มีๆๆ ค่ะ
ครับ
มันอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพ
อ๋อ
เอ๊ะเราเป็นโรคอะไรได้บ้างถึงได้จามขนาดนี้นะคะไปติดตามพร้อมกันในเชื่อหมอค่ะ
ค่ะ
เชื่อหมอ
อืม
อุ๊ย โอ้ยพี่จอยค่ะจามขนาดเนี้ยหนูว่าสามีพี่อะเขาคิดถึงพี่ทุกๆห้านาทีแน่เลยอะ
อันนี้ก็ว่าไม่ได้นะจ๊ะ พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าเมื่อคืนก่อนจะนอนก็จาม ตื่นเช้ามาก็จาม ขับรถมารถติดก็จาม แล้วเนี่ยตอนนี้ยังจามอยู่เลย สงสัยมีคนคิดถึงพี่หลายคนแน่จินนี่
หนูว่าไม่ใช่เรื่องความคิดถึงหรอกจามขนาดเนี้ยเป็นภูมิแพ้หรือเปล่าคะหนูว่ามันไม่ใช่ความคิดถึงธรรมดาแล้วแหละจามทั้งวันจามทั้งคืนไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะพี่
โรคที่มาอันดับหนึ่งเลยของเมืองไทยนั้นก็คือโรคภูมิแพ้โพรงจมูกนั่นเอง บางคนนะครับก็จะแพ้ไรฝุ่น ซึ่งเจอเยอะมากๆในคนไทย บางคนก็จะแพ้ขนสัตว์ บางคนก็แพ้เชื้อรา บางคนก็แพ้ละอองเกสร ดอกไม้ดอกหญ้าตามฤดูกาล ซึ่งเมื่อเราไปรับสารก่อภูมิแพ้เหล่านี้เข้ามาสูดเข้าทางเดินหายใจ บางส่วนจะติดอยู่ในโพรงจมูก ซึ่งจะเกิดการระคายเคือง แล้วก็เกิดอาการจาม เพราะว่าเป็นกลไกป้องกันตัวเองของร่างกายเพื่อให้เอาสารก่อภูมิแพ้นั้นออกมานั่นเอง ส่วนเหตุผลอื่นๆนั้นก็เช่น บางคนก็จะเป็นเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็จะทำให้มีอาการจามได้เหมือนกัน อันดับต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการติดเชื้อไข้หวัดไวรัสทั่วๆไป ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่โควิด หรือเป็นหวัดธรรมดา ก็จะเกิดการบวมของโพรงจมูกเกิดขึ้น ซึ่งก็จะมีน้ำมูกการบวม ซึ่งร่างกายเราก็เกิดการระคายเคืองในโพรงจมูก แล้วก็เกิดอาการจามได้ ส่วนใหญ่มันก็จะเกิดในช่วง สองสาม วันแรก แล้วก็จะค่อยๆดีขึ้นเอง
โอ้ย
จามบ่อยขนาดเนี้ยหนูว่าพี่ป่วยแล้วล่ะค่ะอย่ารอให้หมอคิดถึงไปหาหมอให้ไวค่ะ
เออพี่ว่ามันก็ไม่น่าจะปกติแล้วแหละนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวจะรีบไปหาหมอ
อุ๊ย
เชื่อหมอ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ